ก็วันนี้นะคะมาถ่ายมาร่วมงานกับ Fabeo นะคะต้องบอกว่าสนุกมากค่ะเพราะว่าทุกคนแบบเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะคือทำงานได้อย่างแบบรวดเร็วมากๆค่ะแล้วก็แอบดูรูปแล้วจริงๆชอบแบบทุกแบบทุกลุคเลยค่ะ จอยมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราจะไปบอกต่อว่าเฮ้ยสิ่งที่เราใช้ดีจริงๆอ่ะคือมันต้องมาจากตัวเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าดีแล้วพอคนอื่นไปใช้ไม่ดีอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะแบบเสียด้วยคือเสียชื่อเสียงของเราเพราะฉะนั้นคือจอยมีความรู้สึกว่าแบบเราต้องมั่นใจในสินค้าที่เราถ่ายโฆษณาให้หรือเราเป็นตัวแทนเราต้องพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าดีแล้วก็เราใช้จริงเราถึงจะกล้าบอกให้เพื่อนคนรู้จักหรือว่าคนที่เรารักหรือว่าใครก็ตามใช้ค่ะ พอเราเห็นส่วนผสมแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เรามากๆเลยค่ะด้วยความที่เราก็เป็นคนทานอาหารเสริมคือจอยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วทุกอย่างคือมันต้องมาจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกคือเราก็ต้องทานเข้าไปเพื่อให้แบบข้างในเราดีข้างนอกเราก็ต้องทาครีมบำรุงผิวเพื่อที่จะบำรุงด้วยวัยต้องบอกก่อนด้วยวัยอะคือเราต้องทานแบบรกแกะคือด้วยความที่รกแกะเป็นสเต็มเซลล์คือมันก็จะไปพวกแบบว่าฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ผิวอยู่แล้วแล้วก็อย่างนมผึ้งเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าเขาเรียกเป็นส่วนผสมเป็นอาหารของนางพญาผึ้งอยู่แล้วอะที่ช่วยในเรื่องของการแบบลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ฮอร์โมนด้วยสองอย่างเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผู้หญิงมากๆไม่ว่าจะเป็นนมผึ้งหรือว่ารกแกะอันเนี้ยคือมาทาผิวหน้ามันก็คือโดยตรงกับผิวหน้าเราแล้วก็อย่างสควาเลนเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่พื้นฐานผิวแห้งจริงๆตัวสควาเลนเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องแบบล็อกความชุ่มชื้นจะมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนผสมที่แบบดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดในการบำรุงผิวหน้าค่ะ คือจำไว้เลยว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันมันจะดีกว่าแก้ไขคือทุกอย่างต้องมาทั้งจากภายในและภายนอกนะคะต้องทั้งออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็จะต้องเลือกครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิวหน้าเราที่สำคัญต้องเป็นครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวเราค่ะ จอยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเป็นครอบครัว Fabeo ด้วยกันค่ะเพราะว่าจอยพิสูจน์แล้วนะคะว่าใช้แล้วดีจริงๆค่ะและใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ Fabeo ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ